เดี๋ยววันนี้เรามาดู มีโอ นะครับ เป็นสเต็ป ห้าสิบเก้า ชักศูนย์นะครับ หรือไม่ชักนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งซื้อขาดนะครับ ก็จะมีแคมหนึ่งตัว ตะเกียงทองแดงหนึ่ง เสื้อฝา พร้อมทำ ห้าสิบเก้า ไม่ชักให้ครบนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวมาให้ดูก่อน ลูกสูบเนี่ย เราจะเซตอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่เราจะเผื่อให้มันต่ำกว่าอีกนิดหนึ่งนะครับ เผื่อรอบสูงไว้นะครับ นี่เลยนะครับ หัวก็จะโผล่อยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ซื้อขาดเนี่ยเราจะพอกข้างให้หมดนะครับ นี่เลยหนาๆเลยนะครับ แล้วเรามาดูปอกนะครับ อืมปึ๊บ นี่นะครับ นี่คือจุดตาล่างนะครับ ลูกสูบแทบไม่เห็นเลยนะครับ ปอกแทบจะชนนะครับ นี่เลย คุมแบบมิดๆสบายๆเลยนะครับ ใช้แบบยาวๆเลยนะครับ นี่ปึ๊บ ส่วนฝาก็จะเป็นงานหลอดตรงนะครับ นี่เลยงานหลอดตรงของเรา ฝาเนี่ยให้ดูไปแล้วนะครับ เมื่อวาน นี่หลบวาล์วง่ายมาก ระยะห่างเกือบเจ็ดมิลนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ใช้วาล์วทีเด็ดเลย นี่ ยิงทาแล้วได้สีนี้เนี่ย ยังไงก็ไม่บานนะครับ ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนหลอดเนี่ย รุ่นนี้จะเป็นหลอดยาวแล้วนะครับ ไม่ต้องไป อ่า กอมันทิ้งนะครับ ใช้แบบยาวๆเลยนะครับ บาร์ สอง อี นะครับ บาร์แข็ง แล้วก็พกความลื่นนะครับ ดอกเราไม่ขัดนะครับ ใช้ของเดิมที่ชุบมาเลยนะครับ นี่ ดอกเราจะไม่ได้ขัดไปนะครับ นี่ลื่นๆ ส่วนแคมตรงสเปคหนึ่งตัวนะครับ นี่ ดูนะครับ คือถ้าใครซื้อแคมของผมไปแล้วเนี่ย แล้วให้มันจบนะครับ ซื้อกระเดื่อง roller อ่ะมันไม่ซูม มันซูมไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่จะเห็นนะครับ มุมมันจะหักปุ๊บ ถ้าใช้กระเดื่องเดิมเนี่ย พังไวนะครับ แจ้งนะตรงนี้เลย ทั้งแคม ทั้งกระเดื่องแป๊บเดียวพังนะครับ ต้องใช้เป็นกระเดื่อง roller ที่ผมทำนะครับ อ่ะ ชุดนี้ประมาณนี้นะครับ ซื้อขาด เสื้อ ฝา แคม ประเก็น ส่วนกระดาษเราแถมไปให้นะครับแผ่นนี้ อันนี้เรา test ทดลองให้ละ แล้วก็ test หมุนทุกอย่างให้หมดนะครับ เอาไปแค่ย้ายพวกสปงสปริงรีเทนเนอร์เข้าฝา เปิด port ประกอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ จะส่งทำซื้อขาดติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ